โอเคนะผมก็สวัสดีครับอยู่กับผม LEK RB นะฮะวันนี้ผมก็จะมาอยู่กันใน Discord ของตัว map Omini X นะฮะเรามาเริ่มดู Sneak Peek แรกกันเลยดีกว่านะครับเราก็อยู่ในส่วนของ Sneak Peek นะฮะแล้วปะนี่นะผมนี่ก็จะเป็น Cannonball ที่ remodel นะผมซึ่ง ผมว่าโมเดลแบบเดิมที่อยู่ในเกมตอนนี้คือมันเฟี้ยวกว่านะ คือพอรีมาเป็นอย่างนี้มันก็เหมือนกับไปเป็นแบบสี่เหลี่ยมๆเหมือนเดิมนะผมว่าได้รีอีกนะ ยังไงไม่รู้เหมือนกันนะเพื่อนๆชอบหรือเปล่าแต่ผมส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับผมส่วนตัวเราชอบโมเดลปัจจุบันในเกมตอนนี้ที่มันเรียบๆแบบมันคือมันดูดีอยู่แล้วนะครับผมคือไปเปลี่ยนกลับเป็น Roblox มันก็ แล้วแต่คนแล้วกันนะผมเอาเป็นว่าผมไม่ค่อยเฟี้ยวอ่ะสำหรับผมไม่ค่อยเฟี้ยวนะ ครับเขาก็พยายามอิงให้มันแบบว่าตรงกับ ตัวในการ์ตูนนะผมนี่มีข้างหลังด้วยข้างหลังก็ดูมันก็ดูดีแหละมันก็ดูสวยแหละนะครับแต่มันเป็นบล็อกๆเนี่ย นะโมเดลเดิมในเกมมันจะเป็นทรงอย่างนี้เลยนะเป็นโมเดลปั้นเลยนะ ไม่ใช่แบบมันไม่ใช่แบบเป็น เนี่ยมันไม่ได้เป็นตัดเป็นบล็อกบล็อกต่อกันอย่างนี้นะ ไปนะเพื่อนๆชอบโมเดล rework นี้ไหมก็ลองคอมเมนต์ไว้ได้ใต้ล่างนะครับผม นะครับส่วนผม ไม่อ่ะมันมีคนเลือกอยู่นะผมว่ารีกับไม่รีใช่ปะไม่รู้อันนี้มั่วนะครับ อันนี้อาจจะเป็นแบบแปลว่าดั้งเดิมหรือเปล่าเหมือนเดิมกับไม่เหมือนเดิม เขาน่าจะเลือกอันเหมือนเดิมนะถ้าเป็นผมผมก็เลือกเหมือนเดิม <laughs> เหมือนเดิมแบบปัจจุบันนะไม่ต้องเปลี่ยนนะครับไม่รู้เหมือนกันอันนี้ผมต้องไปแปลนะเพื่อนๆลองไปแปลกันดูนะผมไม่ได้ไปแปลให้นะฮะอันนี้ก็ยาโร่นี่ก็คือทางเข้าของไอ้ใต้ห้องน้ำนะมันจะมีทางเข้าไปทาง เป็นศูนย์วิจัยอะไรนะครับผมที่มีประตูมิเดียนาวนะแล้วก็นี่นะครับผมเป็นบอส ด็อกเตอร์แอนิมอลแบบกบยักษ์กลายพันธุ์นะครับกบกลายพันธุ์นะนะ ก็ทำโมเดลมาแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นโมเดลที่ถูก ดองเอาไว้ทิ้งร้างเอาไว้หรือเปล่านะผมไม่ได้ใช้นะ อันนี้ก็เบลวูดนะผมเบลวูดนะเมืองสักเมืองนะ อันนี้ก็เป็นนี่หุ่นยนต์นะครับซึ่งมันก็มีอยู่แล้วนะแต่ไม่รู้ว่าเขาจะเอามาแก้ทำอะไร rework อะ rework หุ่นยนต์อะเพื่ออะไรนะครับอันนี้ นะเป็นเกมบัตเทอร์ มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือว่าเอ้ยจุดสังเกตคือข้างหลังเปล่าเนี่ยนะครับผมมียานหรือเป็นสะพานลอยอะไรสักอย่างนะครับคือเกมบัตเทอร์ผมไม่สนละนะมันเหมือนเดิมนะหรือ rework อะไรมามันก็เหมือนเดิมนะครับ มันไม่ได้เปลี่ยนอะไรเนี่ย <laughs> คือถ้ามันเปลี่ยนก็เพื่อนๆก็บอกกันได้นะแต่ผมรู้สึกว่าผมสนใจไอ้สะพานข้างหลังมากกว่านะ นะครับ โอเคนี่คืออะไรดัมเบล นะครับที่ต่อสู้เอ้ยมันย้ายจุดเอ้ยเปลี่ยน แผงเปลี่ยนผังเมืองหมดเลยนะฮะเนี่ยเอ้ย เดี๋ยวเราก็ลองไปดูกันนะครับในเกมว่าจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้น่าจะไม่มีอะไร นะครับ sneak peek ก็มีประมาณเท่านี้นะผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้จ้ะไปละไว้เจอกันคลิปต่อไป